ก่อน unbox ก็มันเป็น High Speed Racing Car นะ ซึ่งสามารถตะลุยหินตะลุยดินก็ได้นะรถบังคับตัวนี้นะ ก็ตั้งแต่อายุ 6 ขวบขึ้นไป แต่จริงๆแล้วก็ถ้าใครมีลูกเล็กกว่า 6 ขวบเนี่ยสัก 4 ขวบก็เล่นได้แล้ว เพราะว่าจะได้ฝึกการบังคับเลี้ยวรถเลี้ยวอะไรเนี่ย ฝึกสมาธิไปในตัวได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันว่าข้างในมันมีอะไรให้บ้างนะ แต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่ารถเอาไปเล่นมาแล้ว เด็กๆเอาไปเล่นมาแล้วนะครับเนี่ยเปิดกล่องมาข้างในจะมีกล่องโฟมให้อีกอันหนึ่งนะ ป้องกันอย่างดีเลยการกระแทกเวลาส่งมานะ ข้างในก็จะมีรีโมทให้1อัน นี่คือรีโมทนะ รีโมท1อัน อันนี้ที่แปะสีชมพูไม่ใช่ว่าเขามีทุกอันนะ อันนี้แปะไว้เพราะว่าซื้อมา2คันก็คือพี่กาแฟกับน้องดีเซอร์คนละคันนะครับ แล้วก็ที่มันจะต้องแปะไว้เพราะว่ารีโมทเดี๋ยวมันหยิบสับกันนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ถ้าเกิดเราเปิดกันไหนก่อนมันหาขึ้นสัญญาณเจอก็ใช้ได้ร่วมกัน แต่จริงๆแล้ว แปะไว้ดีกว่าของใครของมัน ซึ่งข้อดีของรีโมทรุ่นนี้นะ มันสามารถเราถอดไอ้ตัวนี้ออกได้มาใส่ข้างนี้ได้ ก็คือสำหรับคนที่ถนัดมือซ้ายในการบังคับนะ ก็คือเราสามารถไขตัวนี้ออกแล้วมาเปลี่ยนไว้ด้านนี้ได้นะ แล้วเราก็มากลับปุ่มตรงนี้ ตรงนี้จะมีสวิตช์อยู่แค่2อันเองก็คือสวิตช์เปิดปิด นะตอนนี้เปิดแล้ว แล้วก็สวิตช์ปิด แล้วก็ส่วนข้างล่างเนี่ยมันจะมีสวิตช์ให้กลับซ้ายเป็นขวา ก็คือโดยปกติถ้าเราถือมือเนี้ยมือซ้ายแล้วเราบังคับด้วยมือขวาเนี่ย ก็คือมันจะปกติ แต่ถ้าสมมติเรากลับกันเงี้ย มันพอเราหมุนซ้ายมันจะไม่ซ้าย มันจะซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้าย เราก็ต้องมาดันสวิตช์นี้ขึ้นนะครับ เพื่อสำหรับคนที่ถนัดมือซ้ายในการหมุนการเลี้ยวนะครับ อันนี้ก็ใส่ถ่าน 2A 1.5 2 ก้อนตรงนี้เขาก็ให้ไขควงมาด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรมีนี้ แล้วก็มีอันนี้ มีรถ1คันนะครับแล้วก็ด้านใต้ก็มีสวิตช์เปิดปิดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเวลาถ้าเกิดเลี้ยวไม่ได้สูตรเราก็มาปรับเอา มันก็จะมีฐานให้มาเนี่ยครับ 4.8 1 ก้อนใส่เข้าตรงนี้นะ นี่ก็รถอีก1คันแต่รถสกปรกนะเพราะว่าไปเล่นมาแล้ว คุณลูกก็ไปเล่นมาแล้วไปลุยมาแล้วครับ แล้วก็ให้คู่มือวิธีการเล่นมา1อันนะครับวิธีประกอบฐานเข้ายังไงแล้วก็วิธีเปลี่ยน คันบังคับยังไงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังไงเนี่ยที่บอกว่ามันสามารถกลับเปลี่ยนได้อีกด้านหนึ่งคือรุ่นนี้ข้อดีคือดีมากเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรุ่นนี้ ดีตรงที่ว่ามันไม่ชนกันเพราะมันเป็นคลื่น 2.4 สามารถ เอาไปเล่นได้หลายๆคันนะถ้าเรามี 4-5 คันเราเล่นพร้อมกันได้เลยเอาไปแข่งกันได้เลยนะ ความเร็วเร็วอยู่ที่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเร็วจริงใช้ได้ สำหรับเด็กเล็กก็ ถือว่าเร็วแล้วสำหรับคนโตก็อาจจะยังไม่พอนะ ข้างในก็ให้สายชาร์จมา1อัน1เส้นสายชาร์จ แล้วก็ให้ไขควงมา1อันไขควงเนี้ยก็คือเอาไว้ขันเปลี่ยนฐานตรงนี้ กับ ขันน็อตตรงนี้เพื่อเอาไว้ไม่ให้ฝาฐานมันหลุด นะครับก็มีอุปกรณ์ภายในมีประมาณเท่านี้ นะครับ ไปดู น้องกาแฟเล่นกันดีกว่าว่าเขาเล่นแล้วออกมาจะเป็นยังไงไปชมพร้อมกันเลย สนุกไหมครับ
สนุกมากครับสนุกมากครับ
เร็วจริงไหม เร็วจริงไหมครับ
เร็วจริงครับเร็ว
นี่ไปดูสภาพรถตอนนี้ไปลุยทรายมานี่ลุยกองดินมาโอ้โหดูสภาพรถน้องเซอร์นี่เย็น ฝุ่นตึมนะ นี่นะสนุกไหม
สนุกมากเลยครับ
สนุกครับ
เร็วจริงตามที่เขา โปรโมทไว้บนกล่องใช่ไหม
ใช่ครับ
สัญญาณมันชนกันไหม
ไม่
โอ้มาเล่นกันได้สองคันนะถ้าเกิดมีกันเป็นเพื่อนหลายๆคนก็มาก็คันมันก็มันเลยใช่ไหม
ถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวกราฟฟี่จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้นะครับ คลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะว่าราคาเท่าไหร่ ไม่แพงนะครับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่งกิ๊งให้ผมด้วยนะครับ
เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับแชร์ให้น้องดีเซอร์กับพี่กาแฟเยอะๆนะครับคราวหน้ากาแฟ unbox อะไรอย่าลืมเข้ามาดูนะครับเยอะๆเยอะๆ